สวัสดีนะคะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูเตาอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ยังเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ On hand นะคะ ให้เด็กๆทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นไงมั่งคะทำใบงานครูเสร็จหรือยัง ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีใบงาน มีนิทานแล้วก็มีความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้นะคะจัดการเรียนการสอนหน่วยฉันรักเมืองไทยนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของชาติไทย สัตว์ประจำชาติ ดอกไม้ประจำชาติ และก็มารยาทที่ดีงามของคนไทยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ สัตว์ประจำชาติไทยคืออะไรคะ ใช่แล้วนะคะ ช้างนะคะ เด็กๆเคยเห็นนะคะ รู้จักช้างด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ธงชาติไทยของเรามีกี่สีคะเด็กๆถูกต้องค่ะมี3สี สีอะไรมั่งคะ สีแดง สีขาว แล้วก็มีสีน้ำเงินนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งคนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นะคะ ดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือดอกอะไรคะ ดอกราชพฤกษ์นะคะเด็กๆอาจจะเคยรู้จักนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่หน้าห้องอนุบาลเรานั่นเองนะคะ ที่เด็กๆรู้จักก็คือดอกอะไรคะ ดอกคูณนะคะ ดอกคูณเป็นดอกไม้ประจำชาติ มีสีเหลืองสวยงามนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย มีใบงานแล้วก็มีนิทานมาฝากด้วยนะคะ ก่อนที่ครูจะอธิบายใบงานให้เด็กฟังนะคะ คุณครูให้เด็กๆไปรับฟัง นิทานก่อน นิทานสนุกๆนะคะ จากกุ้งกิ้งนะคะ นิทานเรื่องฉันรักเมืองไทยนะคะ เชิญรับฟังนิทานแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังนิทานไปแล้วนิทานสนุกไหมเอ่ย เรามาฟังนิทานกันแล้วทีนี้เรามาทำใบงานกันนะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานแผ่นแรกนะคะ เป็นการทำใบงานเกี่ยวกับ ให้เด็กๆระบายสีธงชาติให้สวยงาม แล้วก็ให้ถูกสีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะธงชาติของเรามี3สีนะคะ ให้เด็กระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่พาพวกเราออกเสียงนะคะคำคล้องจอง ร้องเพลงชาติไทย ภูมิใจหนักหนา ยืนตรงอย่าช้า หนูรักเมืองไทย ร้องเพลงชาติไทย ภูมิใจหนักหนา ยืนตรงอย่าช้า หนูรักเมืองไทย ใบงานแผ่นที่2นะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับมารยาทที่ดีงามของเด็กไทยนะคะ เด็กไทยผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่และก็รู้จักช่วยเหลือผู้ใหญ่โดยการถือของช่วยท่านนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพแล้วก็เขียนตามรอยประแล้วก็อย่าลืมนะคะหนูน้อยคนเก่ง คัดคำขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะเด็กๆในงานแผ่นถัดไปนะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับมารยาทที่ดีงามนะคะ ผู้หญิงจะกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีค่ะผู้ชายจะกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ ให้เด็กๆของคุณครูนะคะเขียนตามรอยประและก็อย่าลืมนะคะหนูน้อยคนเก่งต้องคัดคำขึ้นมาใหม่ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะใบงานแผ่นที่4นะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับคำทักทายขอบคุณขอบใจและก็คำว่าขอโทษนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วก็เขียนคำที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์ตามแบบนะคะ อย่าลืมนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้อยู่ในบรรทัดนะคะอย่างสวยงามนะคะเด็กๆแผ่นถัดไปนะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับค่านิยมของคนไทย12ประการนะคะ ค่านิยมที่นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้ก็คือค่านิยมคำว่าข้อที่1นะคะ ที่มี ความรักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็คัดคำขึ้นมาใหม่ ให้สวยงามและก็อยู่ในบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆแผ่นถัดไปนะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ มีชุดประจำชาติที่สวยงามนะคะมีดอกไม้ประจำชาติก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะหรือดอกคูณนะคะแล้วก็มีสัตว์ประจำชาติก็คือช้างนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยประดอกไม้ประจำชาติดอกคูณสัตว์ประจำชาติช้างนะคะ เขียนตามรอยประเสร็จระบายสีภาพให้สวยงามแล้วก็อย่าลืมนะคะคัดคำตามแบบด้วยนะคะเด็กๆถึงจะเป็นคนเก่งนะคะ แผ่นถัดไปนะคะเป็นวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนะคะ อาชีพหลากหลายค้าขายทำนาทำสวนหาปลาจักสารงานไทยนะคะ ให้เด็กๆนะคะคัดคำตามแบบนะคะแล้วก็เขียนตามรอยประระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆแผ่นสุดท้ายนะคะของหน่วยนี้ก็คือ แผ่นภาพช้างนะคะแล้วก็ สัญลักษณ์ของประจำชาติไทยนะคะก็คือชุดประจำชาติแล้วก็คำว่าไทยนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะทำให้สวยงามนะคะเพราะว่าแผ่นนี้ เมื่อเด็กๆนำมาส่งคุณครูนะคะคุณครูก็จะติดไว้ที่โชว์ที่ผลงานนะคะอย่าลืมนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองทำสวยที่สุดนะคะคุณครูก็จะติดโชว์ใกล้ๆนะคะถ้าเด็กๆคิดว่าตัวเองทำสวยนะคะก็จะได้โชว์ด้วยคุณพ่อคุณแม่จะได้ดูนะคะเด็กๆ แผ่นถัดไปนะคะ ต่อไปเป็นการอธิบายใบงานนะคะแบบฝึกทักษะพื้นฐานทางภาษาไทยนะคะ ในรอบนี้นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วรอบหน้าคุณครูจะเอาแบบฝึกเกี่ยวกับสระนะคะและก็คำพื้นฐานมาฝากเด็กๆนะคะ ในรอบนี้ก็คือพยัญชนะตัวที่เหลือนะคะตัวอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะตัวหอหีบนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็คัด ตัวหอหีบขึ้นมาใหม่ ให้สวยงามและก็อยู่ในบรรทัดนะคะ เช่นเคยนะคะจะมีแบบฝึกทักษะด้านการคิดให้เด็กๆได้ทำอีกแล้วนะคะ ช่องแรกนะคะจะเป็น ให้เด็กๆโยงเส้นตัวหอหีบนะคะ ให้มาคู่กับหีบนะคะแล้วก็ให้เด็กๆลากเส้นโยงพยัญชนะเริ่มจากพอสำเภานะคะ ดูซิว่าเมื่อเราโยงภาพเสร็จ สัตว์ที่ได้จะเป็นตัวอะไรนะคะเด็กๆหน้าถัดไปนะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกแล้วค่ะตัวลอจุฬานะคะเช่นเคยให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็เขียนรอจุฬาขึ้นมาใหม่ให้สวยงาม แล้วก็อีกนะคะทักษะการคิดให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีให้สวยงามลากเส้นเสร็จนะคะแล้วก็ค่อยระบายสีนะคะเด็กๆช่องสุดท้ายนะคะให้เด็กระบายสีเฉพาะพยัญชนะที่เขียนถูกต้องเท่านั้นเน้นนะคะเด็กๆพยัญชนะที่เขียนถูกต้องเท่านั้นนะคะ หน้าถัดไปนะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะใกล้จะหมดแล้วนะคะตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะตัวออ่างนะคะ ตัวออ่างให้เด็กๆเขียนตามรอยประอีกเช่นเคยแล้วก็ เขียนออ่างขึ้นมาใหม่ให้สวยงามให้อยู่ในบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆแล้วก็สุดท้ายนะคะช่องสุดท้าย จะเป็นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพพยัญชนะกับรูปภาพนะคะแล้วก็เขียนให้ถูกต้องอย่างสวยงามด้วยนะคะเด็กๆแผ่นสุดท้ายนะคะตัวอะไรเอ่ยถูกแล้วค่ะตัวหอนกฮูกตาโตนะคะตัวหอนกฮูกให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็ คัดขึ้นมาใหม่นะคะให้อยู่ในบรรทัดอย่างสวยงาม ก็ทักษะการคิดทั้งสองช่องนะคะ เป็นการเล่นเกมนะคะการเล่นเกมหาทางออกนะคะแล้วก็ช่องสุดท้ายให้เด็กระบายสีภาพแล้วก็เขียนพยัญชนะให้ตรงกับภาพให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆนะคะ ต่อไปเป็นการอธิบายใบงานชุดสุดท้ายนะคะเป็นของแถมนะคะเด็กๆเกี่ยวกับทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะทดสอบเด็กๆนะคะว่าเด็กๆรู้จักวิธีการบวกและก็รู้จักตัวเลขครบหรือยังเอ่ยนะคะ เดี๋ยวคุณครูต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะในการพาเด็กๆทำนะคะ เป็นการบวกนะคะเลขอะไรคะเด็กๆช่องแรกที่เป็นตัวอย่าง เลข2ใช่ไหมคะ2บวก2เท่ากับอะไรเอ่ยเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลข4นะคะทีนี้ช่องถัดไปนะคะก็จะเป็นรูป แครอทนะคะรูปแครอท เด็กๆลองนับดูนะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะแครอทบวกกับแครอทแครอทช่องแรกเราจะเติมอะไรลงไปคะ เรานับได้3นะคะเราก็ต้องเติมเลข3ลงไปแล้วก็บวกกับอะไรคะ แครอทอีกหนึ่งอันนะคะอยู่อีกฝั่ง นะคะแล้วก็พอเอามาบวกกันแล้วก็เป็นคำตอบที่เราจะเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะทำจนครบนะคะแล้วก็พอทำเสร็จอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะเด็กๆหน้าถัดไปนะคะก็ยังเป็นการบวกนะคะแต่ทีนี้จะมีภาพมาให้เฉยๆนะคะให้เด็กๆบวกภาพ2จำนวนนะคะ พอเรานับรวมกันเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียน คำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลองดูซิภาพแรกเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยข้อแรก เป็นรูปของอะไรคะรูปจิงโจ้นะคะช่องแรกจะเป็นจิงโจ้จิงโจ้กี่ตัวคะ2ตัวนะคะบวกกับอะไรคะ บวกกับจิงโจ้อีก1ตัว2บวกกับ1เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆเราก็มานับรวมกันนะคะไหนลองนับดูซิ1 2 3เท่ากับ3นะคะให้เด็กๆเขียน เลข3ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทำจนครบนะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจผลงานเด็กๆนะคะใครทำถูกทุกข้อเดี๋ยวคุณครูมีรางวัลให้ในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้เราคงจะพบกันแค่นี้นะคะเด็กๆไว้สัปดาห์หน้าเราค่อยพบกันใหม่สวัสดีค่ะ